ค่ะนี่เราสอนทำสกุชชี่นะคะ นี่ นี่เราล่างบนนี้ละ ก่อนก็จะมี อะไรที่วัดนะคะ ที่วัดแบบว่าเราแบบวัดตรงนี้ค่ะนะ อันนี้เราจะทำสกุชชี่ขนมปังแผ่นแบบนี้ค่ะ
มีอะไรก็ช่วยไม่ได้หรอกมันเคยตัว
นี่ค่ะ มันจะวัดตรงตรงถ้าตรงถ้าตรงไม่ค่อยตรงไม่ค่อยตรงก็ขออภัย ที่เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปหาก้อนก้อน เราใช้ดินสอแล้วก็มีดนะคะไม่ใช่เอามาแทนตัวเองนะคะ ถ้าแอบถ้าเราเอามีดมาแทนตัวเองตุ่นนรกคือการฆ่าตัวตายมันไม่ดีนะคะเพื่อนๆมันจะเป็นบาป
เหลือเก็บหน่อยนะตัวโอ้ด้วย เหลือไปปิดเชือกหน่อยเพราะว่ามันเป็นชาใหม่มันจะ
เดี๋ยวขีดล่างไปก่อนเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวไอเนี้ยเดี๋ยวเป็นเศษชารถให้หน่อยนะมันจะได้แบบสีมันจะเพราะว่ามันเป็นชาใหม่
เล็มขอบที่หลังนะ โอเค ได้แล้ว
ไม่ต้องปิดแรง
นี่ได้ละ
ให้มันมา
ถ้าตรงถ้าไม่ค่อยตรงก็ขออภัย
เช็ดยังอ่ะ
ใช้อันนี้ นี่มีดแทงฟองน้ำไป
ยังอยู่น้ำ ต้องผักคุณไปไหนล่ะ
แขวนอยู่
มันเสียวเสียวอ่ะ
หลังป้ายอ่ะ นี่
ถ้าเพื่อนจะใช้มีดนะคะต้องให้ผู้ปกครองช่วยก็ได้นะคะ
นี่หาอะไรจะกินก็ไม่กล้ากิน จะซื้ออะไรก็ไม่กล้าซื้อ
อย่าปาดโดนนี่นะหาของรองด้วยเอานี่รองนี่
อืม
มันจะมั้ง
พี่ขออภัยนะ
เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย
เนี่ยค่ะ อันนี้ ปะไปได้ครึ่งอุด
หายาก
เกือบเกือบ ปะไปครึ่งหนึ่งอะ ตอนนี้
แต่คือ สวยไม่ทำ ถือ
ยากมากเลยค่ะ ยากมาก ใจเย็นอะ โอ้โห คือการจะจะตัด ด้วยมีดมันจะ ยากมากเลยอะ ทำไงเนี่ย ขนาดพยายามแล้วน่ะ ทำไม่ได้ คือ นี่ยังไม่ออกเลย ก็อยากจะใช้คัตเตอร์ก็ได้นะคะ แล้วแต่ค่ะ ใช้คัตเตอร์มันก็สะดวกอยู่อะ เราทำยังไงดีนะ
น้ำไป
ใกล้ละ เกือบจะเกือบละเกือบ เดี๋ยวว่ามาที่หลังค่ะถ้าต่อตัดยอตัดต่ออีกยาวเลยค่ะ เจได้แล้วตอนนี้เกือบจะได้ครึ่งหนึ่งละโอเค นี่ตัด มาเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องตัดอีกอันหนึ่งออกนะคะ แทนแท้ มันจะ เป็นแบบนี้ค่ะ โอ้จะใช้ยังไงนะ ทำอย่าง โอ้โห ใช้ในอะไรขอบก็ได้ค่ะ นี่มันจะยากหน่อยเดี๋ยวไปหา เดี๋ยวไปหาอันเดี๋ยวไปหาพร้อมกันเลย แป๊บนึง อุปกรณ์เราต้องใช้ กรรไกรปะ เป็นหักกรรไกรก่อน แป๊บนึงเดี๋ยววัดมาไปหาเจอแล้วเราจะขอใช้อันนี้แทนนะคะเพราะว่าแบบ อะไรนะไม่เห็นกรรไกรอะค่ะใช้นี้ มันเสียวอะ มันขอยังไงดีเนี่ย เราจะใช้มีดทำสกุชชี่อะค่ะต้องระวังนะ ตอนนี้เละเทะหมดเลยตอนนี้ กรรไกรก็ไม่มีโอ้ my god ใช้มีดต้องใช้มีดเหรอ โอ้โห ขนมปังแผ่นก็ทำได้แต่เรื่องขอบมันยากมากเลย เงินแค่เท่านี้อยู่เลยน่ะทำไงน่ะ กรรไกรไม่มีอะทำไง คิดปัญหาไม่ได้เลย โอเค สรุปได้แค่นี้นะ โอ้ย
โอ้ โอ้เอาแตงโมอ่ะ
กินได้เนี่ยเ
ทำไป ฮะ
อันนี้แบบนี้ได้ไหม
จ๊กินได้นี้
อะไร
แตงโมน่ะ
นี่
มันยากมากเลย
กินได้นะกิน
เป็นอะไรกินไม่ได้
เอาเดี๋ยวก็ติดคอ
เฮ้ย
เออแค่นี้ได้ละอ่ะ อ่ะเป็นขอบแค่นี้แหละ มันไม่ค่อยละเอียดนะขออภัยนะนี่ก็จะเป็นขนมปังแผ่นเนี่ยไปเติมหน้ามัน หาอุปกรณ์ก่อน ได้แล้วเนี่ยเอาปากกาเมจิกกันเนาะ โอเค ทำเป็นรูปหน้าแบบหน้านั้นดีกว่า จบแป๊บนึงนะ น้องๆบอกว่าคอมเมนต์มาเยอะมากเลยขอให้พี่ ทาสกุซี่ สอนทำสกุชชี่ขนมปังแผ่นนะได้ไหมคะแล้วก็บอกว่ารับปากค่ะดีนะเรามีฟองน้ำเหลืออยู่โอเคโชคดีนะ ตอนแรกเราจะกะจะซื้อแต่แม่ไม่ให้ซื้อแต่ นะเราจะเจอฟองน้ำที่เหลือโชคดีนะ ด้านหนึ่งก็ต้องทำเหมือนกันนะคะ คือบาง บางอันอะสกุชชี่ไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะทำเอง เปลืองตังค์นะคะ ถ้าซื้อสกุชชี่ของแท้แพงมาก บอกเลยแพง เติมหน้าน่ารักมาก ได้แล้ว ถ้าอ่านแล้วไม่ค่อยสวยนะขออภัย ตรงนี้จะขอเขียนลายเซ็นนะคะ ลายเซ็นชื่อว่าบูบูชิดีกว่านี้ไหมบูบูชิ ไม่เอาอ่ะ อืม หนูคิดก่อนแบบนึงคิดก่อน คิดนานมากเลย จมจมูกก่อน ได้ละ นี่จะขอจมจมูกแบบนี้นิดนึงนะ เป็นอะไรดีนะ โอเค A B เอ็มเราจะเติมเราจะเขียนภาษาอังกฤษว่า A B ถ้า A B แปลว่า ของแท้นะคะ A B เราจะเขียนข้างบนนะ A B นะ A เขียนคำว่า A ก่อน A B นะ มันมาก็ไม่ค่อยสวยนะ มันไม่สวยที่เพื่อนๆต้องการอะ
ฮัลโหลแม่ จ้า จ้าแม่
เดี๋ยวเติมนิดนึง
เขาหยุดกันแล้วเขาหยุดแต่วันนี้กันแล้ว ก็เนี่ยเขากำลังกลับกันวันนี้ เขาหยุดสี่วัน ก็ศุกร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ขากลับมาก็ไม่แน่รถจะติด
นิดนึง
ทำไม เออพี่พี่เอจะไปส่งพี่เอจะพาไปพี่เอขาดีแล้วกินยากระจายเส้นจ้ะ
โอเค
อืม
ตรงนี้จะทำ
แหมกินยากระจายเส้นไม่ค่อยรู้เรื่องไป
นี่จะเติมตกแต่งนิดนึงนะคะตรงนี้ขอเติมตกแต่งนิดนึง มาอ่านก็ไม่ค่อยสวยถูกใจเพื่อนเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยสโลว์ค่ะ
ฮัลโหล
เราจะทำ
ยังเพิ่งกินข้าวอิ่มเนี่ยทอดหมู
เนี่ยค่ะ ตรงนี้เราจะทำตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวมา ให้ขอไปเราไปคุยกับแม่นะ
อะไร
อ่านไม่ค่อยสวยนะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะ
ลง
ตกแต่งนิดนึงนะ โอเค ตกแต่งเป็นลายอย่างอื่นกัน อืม อืม ระบายด้วย อืม อ่าก็ไม่ค่อยสวยถูกใจเพื่อนนะ เดี๋ยวตรงนี้ นะคะ เดี๋ยวตรงนี้แบบนึง
ทอดหมูแล้วก็กระจอม
ตรงนี้ <laughs> โห คิดไม่ออกเลย อืม จับจับ
แม่เป็นคนกิน
โอเค เป็นแว่นตา โอเค ตรงนี้
จ้า
โอเค
แม่วางเลย
ได้แล้วอ่ะ นี่ จะเป็นรูปแบบหัวใจนะมาอ่านไม่ค่อยสวยขออภัยนะ สำหรับวันนี้จะขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องติดตามช่องเราค่ะ บ๊ายบาย